สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการทำฟาร์ม gap นะคะเป็นคลิปสุดท้ายที่จะคุยในเรื่องของเอกสารที่ต้องใช้สำหรับเก็บข้อมูลภายในฟาร์มมาตรฐานการเลี้ยงจิ้งหรีดนะ จะมีแยกแยกเป็นย่อยๆนะนั่นนี่จะแยกให้ว่าเราควรจะมีสมุดในการจดบันทึกเนี่ยกี่เล่ม นะแต่ละเล่ม บันทึกเรื่องอะไรบ้างนะคะเริ่มจากเล่มแรกจะเป็นในเรื่องของบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลภายนอกที่ไม่ใช่บุคคลภายในในการเลี้ยงในในฟาร์มเราอะนะ เข้ามาเยี่ยมชมหรือเข้ามาส่งอาหารเข้ามาส่งน้ำเข้ามาส่งอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าเป็นบุคคลภายนอก ที่เขาเข้ามาในฟาร์มจะต้องมีสมุดตัวเนี้ยให้กับเขาในการลงบันทึกเวลาเข้าออก อ่ะชื่อนามสกุลผู้มา อาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของเบอร์โทรติดต่อแล้วก็จุดประสงค์ที่เข้ามาในฟาร์ม นะไม่ว่าใครจะมากี่คนต่อวัน จำนวนกี่ท่านต่อรอบอะไรเงี้ยต้องทำการจดบันทึกไว้ นะคะเนื่องจากว่าบางที มาตรฐานเขาจะมองว่าบุคคลภายนอกเข้ามาในฟาร์มบ่อยจะเป็น เหมือนเอาเชื้อโรคเข้ามาในฟาร์มด้วยไหมนะคะตัวนี้เป็นการ record ในเรื่องนี้ด้วย ส่วน เล่มที่สอง <coughs> ขออภัยค่ะ ส่วนเล่มที่สองจะเป็นบันทึกผลผลิตภายในฟาร์มนะคะ การเลี้ยงจิ้งหรีดต่อรอบต่อบ่อ เราเราจะมี record ไว้สมมติในบ่อเรามียี่สิบบ่อสมมติในฟาร์มค่ะพูดผิดสมมติในฟาร์มเรามียี่สิบบ่อให้เพื่อนๆเขียนไว้เลยว่าหนึ่งทับยี่สิบ บ่อที่หนึ่ง สองทับยี่สิบนี่คือบ่อที่สองเราก็ไล่ไปเรื่อยนะคะจนกระทั่งยี่สิบทับยี่สิบแล้วทีนี้แต่ละรุ่นที่เราลง เรามีหลายรุ่นหรือไม่หลายรุ่น แล้วแต่นะคะลงได้หมด จำนวนครั้ง ในการลงก็ได้หมดตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้เน้นว่าจะต้องทำเหมือนกันทุกฟาร์ม ขึ้นอยู่กับแต่ละฟาร์มว่าจะทำแบบไหนเขาแค่จะตรวจสอบว่าหนึ่งบ่อของเราลงเลี้ยงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนกระทั่งจับถึงวันที่สามสิบแปดนะสมมตินะสามสิบแปดวัน เราทำการจับผลผลิตเนี่ยวันที่เท่าไหร่บันทึกไว้แล้วก็จำนวนผลผลิตบ่อเนี่ยกี่กิโลทำการบันทึกไว้ ทุกๆครั้งทุกๆรอบที่เราเก็บแล้วก็ลงเลี้ยงแมลงค่ะเราจะทำการบันทึกการเลี้ยงแล้วก็ผลผลิตไว้ให้กับเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบ นี่คือเล่มที่สองนะคะเป็นบันทึกผลผลิต บันทึกเล่มที่สามจะเป็นในเรื่องของการทำความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดบ่อเลี้ยงการทำความสะอาดเออก็ขอโทษการทำความสะอาดบริเวณฟาร์มหรือการทำความสะอาดกระทั่งอุปกรณ์การเลี้ยงต่างๆเราทำความสะอาดด้วยวิธีไหนตัวนี้จะต้องทำการลงบันทึกข้อมูลแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่เขาได้ตรวจสอบได้ นะอย่างเราเก็บแมงวันที่หนึ่ง เราทำความสะอาดบ่อแบบไหนให้เรา list list เป็นรายละเอียดเลยทำความสะอาดแผงไข่แบบไหนให้เรา list เป็นรายละเอียดเลยนะถาดน้ำถาดอาหารเราล้างด้วยอะไร list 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 นะมันก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนะแล้วทุกรอบที่เราทำความสะอาดให้เราลงวันที่ไว้นะเราทำความสะอาดแบบไหนให้เราลงลงแบบนั้น นะนี่คือบันทึกเล่มที่สามจะเป็นในเรื่องของการทำความสะอาด แล้วก็บันทึกเล่มที่สี่จะเป็นในเรื่องของสมมติว่าถ้าเกิดเพื่อนๆในฟาร์มใช้เป็นวิตามินอาหารเสริมหรืออะไรต่างๆเสริมเข้ามานะคะจะต้องทำการลงบันทึกไว้ให้กับเจ้าหน้าที่ได้ดูได้ตรวจสอบว่าเราใช้สมมติวิตามินที่หนึ่ง ใช้จำนวนเท่าไหร่ ต่อบ่อปริมาณใช้เท่าไหร่จำนวนครั้งที่ใช้ต่อรอบใช้กี่ครั้ง นะคะแล้วก็ทำการให้วันไหนบ้าง นะปริมาณเท่าไหร่อะไรยังไงนี่คือการแยกย่อยในเรื่องของเอกสาร นะ ทำเป็นเล่มแยกแยกแยกไว้เลยค่ะมันจะได้เป็นหมวดหมู่ นะหลักๆจะเป็นประมาณนี้ นะในการที่ จะทำมาตรฐาน gap จะต้องมีเอกสารในการยืนยัน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสงสัยหรือยังไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามกันเข้ามาอีกครั้งนะคะบางทีอันนี้อาจจะอธิบายคร่าวๆนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไงถ้าเกิดว่าใครสงสัยตรงไหนแล้วต้องการเจาะลึกจริงๆโทรเข้ามาได้ค่ะมาสอบถามกันได้เดี๋ยวเล่ารายละเอียดแบบลึกๆให้ฟังนะแต่ประมาณประมาณการทำเอกสารก็ประมาณมีอยู่สี่เล่มแหละเล่มที่หนึ่งก็คือสำหรับบุคคลภายนอกที่เข้ามาเยี่ยมฟาร์มเราให้เขาจดบันทึกการเข้าออกเวลาเข้าออกแล้วก็จุดประสงค์ที่มาการทำความสะอาดก็แยกเป็นเล่มหนึ่งการบันทึกผลผลิตก็แยกเป็นเล่มหนึ่งหากว่ามีวิตามินเสริมอาหารเสริมอะไรต่างๆก็แยกเป็นอีกเล่มหนึ่งอ่าจะมีทั้งหมดสี่เล่มแล้วก็เอกสารเราจัดเก็บประมาณสาม สามปีนะอย่าเพิ่งทิ้งถ้าหมดเล่มก็เก็บไว้ก่อนหมดเล่มก็เก็บไว้ก่อน อ่าฮะโอเคเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ